สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่ในเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับการทดลองลับของรัฐบาลโลกที่พวกเขาเนี่ยจะได้ใช้การทดลองพวกนั้นเพื่อต่อสู้กับจอบอยที่กลับมาซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยจอบอยที่กลับมานี่คือลูฟี่ใช่ไหมฮะ เพราะว่ามันก็จะมีเรื่องราวที่ใครหลายคนนั้นต่างรับรู้นะว่าจอบอยเนี่ยเขานั้นจะได้มีการกลับมาอีกครั้งหรือไม่บางคนนั้นก็จะมีเรื่องราวที่บอกนะว่าเทพดวงอาทิตย์นิกะเขานั้นจะได้มีการกลับมาอีกครั้งอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ โดยที่เรื่องราวพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้เราได้เห็นนะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับจอบอยและก็นิกะที่เขานั้นจะได้มีการกลับมาอีกครั้งเรื่องราวพวกนี้ผู้คนหลายกลุ่มนั้นก็ต่างรู้กันละมันเนี่ยก็จะมีคำทำนายล่าสุดที่ได้มีการบอกนะว่าในอนาคตนั้นจะมีการต่อสู้กับปีศาจขนาดยักษ์เกิดขึ้นซึ่งเราก็จะได้เห็นนะว่าลูฟี่ในร่างเกียร์5นิกะกับกองทัพขนาดใหญ่ที่เป็นพวกพ้องของเขาเนี่ยในตอนนั้นได้มีการร่วมมือกันต่อสู้ปีศาจขนาดยักษ์และปีศาจขนาดยักษ์ตัวนั้นก็น่าจะเป็นท่านอิมเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เราได้เห็นนะว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันคือเรื่องราวที่ใครหลายคนนั้นก็ต่างรับรู้กันว่าในอนาคตจอบอยนั้นจะได้มีการกลับมาอีกครั้งและในตอนนั้นรัฐบาลโลกเนี่ยพวกเขานั้นก็ต้องเจอเข้ากับศึกการต่อสู้ครั้งใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราผู้คนได้รับรู้เรื่องราวขนาดนี้เนี่ยพวกท่านอิมและก็ผู้เฒ่าที่พวกเขานั้นอยู่มานานนั้นก็น่าจะรับรู้เรื่องราวพวกนี้เหมือนกัน และเพื่อนๆก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดท่านอิมและก็ผู้เฒ่าถ้าเกิดพวกเขานั้นรับรู้เรื่องราวพวกนี้อยู่แล้วแล้วพวกเขานั้นไม่ได้เตรียมการอะไรเลยเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่แปลกประหลาดมากถ้าเกิดพวกเขานั้นทำแบบนั้นใช่ไหมฮะ และนี่ก็น่าจะหมายความว่าพวกท่านอิมและก็ผู้เฒ่าการที่พวกเขานั้นน่าจะรับรู้เรื่องราวพวกนี้อยู่แล้วเนี่ยนั่นก็หมายความว่าพวกเขานั้นก็ต้องเตรียมตัวสำหรับศึกการต่อสู้ครั้งนั้นไว้แล้วใช่ไหมฮะ และนี่ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ไม่น่าสนใจนะว่าท่านอิมและผู้เฒ่าพวกเขานั้นจะมีการทดลองลับเพื่อเตรียมการสำหรับศึกการต่อสู้ที่กำลังจะมาถึงหลังจากนี้หรือไม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้นี่ก็จะมีเรื่องราวที่จินนี่แม่ของบอนนี่นั้นถูกจับไปทดลองจนเธอเนี่ยป่วยเป็นโรคและก็ได้ตายไปในตอนนั้นใช่ไหมฮะซึ่งในตอนนั้นดูเหมือนจะเป็นการทดลองพวกสัตว์เทิลและก็พวกเผ่ามังกรฟ้าและพวกนี้ ซึ่งมันไม่ใช่การทดลองของเวกาพังและก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่เวกาพังบอกคนทั่วโลกนะว่าเขาเนี่ยได้ทำการทดลองแล้วก็สร้างมาเธอร์เฟรมขึ้นมาแต่ว่ามาเธอร์เฟรมส่วนหนึ่งนั้นก็ถูกขโมยไปซึ่งมันเนี่ยคือพลังงานที่สามารถเติมให้กับอาวุธโบราณได้และนี่ก็เลยทำให้เราได้รู้นะเวกาพังเขานั้นไม่รู้เกี่ยวกับอาวุธที่ท่านอิมนั้นใช้นะฮะในการทำลายเกาะลูเซียก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นก็จะได้เห็นว่าเวกาพังเนี่ยเขานั้นไม่ได้รับรู้เกี่ยวกับการทดลองรัฐบาลโลกและนั่นก็เท่ากับว่ารัฐบาลโลกเนี่ยพวกเขาเนี่ยอาจมีการทดลองและอาจมีการวิจัยนะฮะเพื่อทำอะไรบางอย่างซึ่งการที่พวกเขามีอาวุธที่สามารถทำลายลูเซียได้อย่างง่ายดายเนี่ยนี่ก็เป็นเครื่องยืนยันเลยนะว่ารัฐบาลโลกพวกเขานั้นมีอาวุธทำลายล้างในศึกการต่อสู้ครั้งสุดท้ายแล้วแต่ว่าการที่ได้มีการทดลองเกี่ยวกับจินนี่เนี่ยนั่นก็หมายความว่ารัฐบาลโลกพวกเขานั้นมีการทดลองเกี่ยวกับกองทัพเพื่อใช้ในศึกการต่อสู้ครั้งสุดท้ายอะไรแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งการทดลองจินนี่ที่ทำให้บอนนี่นั้นเกิดมาและมีพลังผลปีศาจเนี่ยมันทำให้น่าสนใจนะว่ารัฐบาลโลกพวกเขานั้นกำลังทดลองเกี่ยวกับมนุษย์และผลปีศาจหรือเปล่าเพราะว่าการที่บอนนี่นั้นเกิดมาและมีพลังผลปีศาจเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องราวที่มันบังเอิญขนาดนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดการทดลองพวกนั้นมันคือเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์และผลปีศาจนี่มันจะนำไปสู่เรื่องราวหนึ่งพลังที่มันโกงที่สุดในเรื่องวันพีชซึ่งนั่นคือความสามารถในการใช้พลังผลปีศาจได้สองผลของหนวดดำหรือไม่ เพราะว่ามันก็จะน่าแปลกที่เนื้อเรื่องในปัจจุบันเนี่ยมันมีแค่หนวดดำเท่านั้นที่สามารถใช้พลังผลปีศาจได้2ผลใช่ไหมฮะผมก็เลยคิดว่าในเนื้อเรื่องในอนาคตมันก็น่าจะมีคนอื่นที่สามารถใช้พลังผลปีศาจได้2ผลเหมือนกัน และในช่วงเวลาเนื้อหาก่อนวาเล่ที่ได้มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยหนวดดำนั้นก็ได้อยู่ที่นั่น และในช่วงเวลาหลังจากนั้นแล้วก็จะไม่รู้นะว่าหนวดดำเนี่ยเขานั้นอยู่ที่ไหนหรือว่าหายไปไหนอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ เพราะว่าในตอนที่หนวดดำนั้นปรากฏตัวออกมาอีกทีเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวในตอนที่เขานั้นโตขึ้นแล้วก็ได้มาขอเข้ากลุ่มหนวดขาวอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ นี่ก็เลยกลายเป็นประเด็นแล้วก็เรื่องราวนะว่าในช่วงเวลาที่หนวดดำนั้นหายไปเนี่ยเขานั้นจะถูกรัฐบาลโลกและเผ่ามังกรฟ้าจะไปทำการทดลองเกี่ยวกับพลังผลปีศาจอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่ามันก็จะเป็นไปได้ทั้งสองทางนะฮะนั่นคือทางแรกนั่นคุณหนวดดำเนี่ยเขานั้นถูกจับไปทดลองจะสามารถใช้พลังผลปีศาจได้2ผล หรือไม่อีกทางหนึ่งนั่นคือหนวดดำเนี่ยเขานั้นมีร่างกายแปลกประหลาดจะสามารถใช้พลังผลปีศาจได้2ผล รัฐบาลโลกนั้นก็เลยจับตัวเข้าไปทดลองอะไรแบบนี้ เพราะว่าหลังจากในช่วงเวลาที่เขานั้นหายไปแล้วเขานั้นกลับมาเข้ากลุ่มหนวดขาวเนี่ยในตอนนั้นหนวดดำนั้นก็จะมีร่างกายที่แปลกประหลาดที่เขานั้นไม่ต้องหลับต้องนอนได้แต่ตอนนั้น และหลังจากนั้นหนวดดำนั้นก็ได้อยู่กลุ่มหนวดขาวมาตลอดเพราะฉะนั้นการที่หนวดดำนั้นมีร่างกายที่แปลกประหลาดและสามารถใช้พลังผลปีศาจได้2ผลเนี่ยช่วงเวลาที่เขานั้นหายไปในวัยเด็กมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่มันน่าสงสัยที่สุดแล้วใช่ไหมฮะ เพราะว่าขนาดก่อนหน้านี้ไคโดเนี่ยที่ได้ชื่อว่าสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเขานั้นก็ยังถูกรัฐบาลโลกได้จับตัวไปแล้วในตอนนั้นเนี่ยดูเหมือนไคโดนั้นก็จะถูกจับไปทดลองเหมือนกันใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็จะไม่น่าแปลกใจถ้าเกิดหนวดดำเนี่ยจะถูกจับไปทดลองในวัยเด็กและถ้าเกิดเรื่องราวพวกนี้นั้นเป็นจริงขึ้นมานั่นก็หมายความว่ามันนะฮะก็จะเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าเป็นห่วงนะว่าในศึกสุดท้ายกองทัพฝ่ายมังกรฟ้าห้าผู้เฒ่าและกันอีมเนี่ยพวกเขานั้นจะมีกองทัพสุดแกร่งที่มีความสามารถจากการทดลองมากมายและหนึ่งในนั้นมันก็อาจจะเป็นความสามารถจากร่างกายที่แปลกประหลาดที่ไม่ต้องหลับต้องนอนและก็สามารถใช้พลังผลปีศาจได้2ผล เพราะว่าก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดในศึกสุดท้ายเนี่ยพวกลูฟี่นั้นต้องต่อสู้กับศัตรูที่มีพลังแบบนั้นนะฮะมันก็จะไม่น่าแปลกใจเลยนะว่าทำไมพวกลูฟี่เนี่ยถึงได้ต้องรวบรวมพรรคพวกแล้วก็กองทัพมากมายขนาดนั้น เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าสนใจนะว่ารัฐบาลโลกเนี่ยพวกเขาจะมีเรื่องราวการทดลองลับในการสร้างกองทัพสุดแกร่งเพื่อใช้ในการต่อสู้กับจอบอยและก็นิกาที่กลับมาในอนาคตและอะไรแบบนี้หรือไม่ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ